lệ nó dù mình là chúng ta sẵn dù à, theo văn tát nó áo à, mà hay bằng cái cái này khi này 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 ừ. ừ. Banyak บอเล็กเมืองสามไส้แขวงอัตตปืออยู่เขตวังตัดเนาะอยู่บา <S <S ้านทุงไกโออันนี้ทีมงานสภายงศาสตเนาะขณะทีมงานสภายงศาสตมาติดตามกวดกาการพัฒนาเนาะอันนี้เบิดหน่วยพูนนี่แม่นบอเล็กทั้งเบิดแต่ว่ามันมันอยากมืดจังหน่อยเพราะว่า มันอยากคำเลยนี้ด <c oughs> ตัวนี้ดานเนะาะดานฟอูหนึงอยู่้างตัดนะ ใน,นไทยมาจากฝั่งลาวกานในนี้ไปอยู่ฝั่งเวียดนะเท่าเลยหมอกเมืองหนาวอยู่บางตับ

ว่าจีเอทึงนูใช่ไมผ่านันาเพราะว่าผู้เทนไปได้กับเสนอเป็นเรื่องสินค้าน้ออันนี้กาอยากเสนอให้บริษัทของพาี่ส่วนรัวมันเป็นไปได้แับริัทึช่วยน้อยไ้สินค้าไปองที่ที่แบบผสมตู้ ของระษาทนให้หมาะสมกับสาความเป็นจริงสนันท่าท้าท่านียการเกี่ยวกับกองเพลของขอกับในเสนอทางบริษัทมีสวยโดยได้รู้กะสนเสื้อทางบริษัทเต็คืี้บาร์ม่ขั้นตัวไปทานยนการของอกนี่เป็นบุกซนาะเี่นเองกซเ ลงดตามพื้นที่โครงการพัฒนาที่รัฐบาลอนุญาตเนาะอันนี้แม่นพื้นที่ของบริษัทปลูกซีดเนาะ อู่บ้านดังดอเมืองสันไซขีดน้ำสูงนะว่ขคณะสมาชิกสภายิสสต์คลงติดตามตามภารบุตบาทที่ว่าหอดอ่าอันนั้นใหญ่สูงลมทับเย้าเว้ยที่ว่า ขนาดสามสิกสิบาแห่งสาสตร์เพื่อนในดตงติดตามกวดการหอดพลังงานลมตอนนี้เฮามีอยู่ทั้งเม็ดเนี่ยลอยสามสิบสามต้นนอนอยู่ในเขตอัตตปื้อเฮาเศร้าสามตนครับตอนตะมิดรดีสิเนีอยู่สามสิบป้าย แต่พอดีมันมีการแบนแนวเขดใหม่ครับแนวเขตใช้แดนระวงังเดวิศการมามากวาดเทคนิคนี่วิศการก็จะได้วิศการผ่านบ่อโอเคอ <laughs> โอเคออ <laughs> โอเคอยู่โอเคผ่านๆอเอเอเอโอเคคอเ